สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันกับครูอีกแล้วนะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันศุกร์ที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ออนไลน์นะคะชั่วโมงสุดท้ายครูก็คิดว่าชั่วโมงสุดท้ายนะวันจันทร์เดี๋ยวก็เจอกันอ่ะใช่ป่ะนะ วันนี้เราก็จะสอนเรื่องอะไรต่อล่ะเราก็จะเรียนเรื่องแสงอ่ะนักเรียนนะแสงวันนี้เราจะพูดถึงชนิดของตัวกลางแสงนะคะมีอะไรบ้างล่ะตัวกลางของแสงตามความสำหรับคนที่เรียนออนไซต์ส่วนมากป .สี่ นะโดยเฉพาะสี่ทับสามมาเรียนเกือบหมดนะเหลือคนเดียวนะอีกคนหนึ่งจะจะมาหรือยังเอ่ยนะกรุณาดูด้วยนะคะว่าเขามีงานอะไรกันบ้างนะคะ อ่านะคะนักเรียนดูตัวกลางของแสงนักเรียนรู้จักไหมตัวกลางของแสงน่ะฮะ ตัวกลางของแสงเรามองอะไรต่างๆมากมายเลยสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันจะมีตัวที่กั้นทางเดินของแสงนะคะดังนั้นทำให้เรามองเห็นสิ่งเหล่านั้นได้ชัดเจนนะเราจึงจำแนกตัวกลางของแสงเนี่ยที่กั้นขวางทางเดินของแสงเนี่ยออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็ตัวกลางทึบแสงหรือที่เวลาครูพูดเขาจะพูดว่าวัตถุทึบแสงนะคะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวัตถุทั้งหมดนะคะ แต่วัตถุทึบแสงเนี่ยมันเป็นอย่างไรตอบได้ไหมนักเรียนตัวกลางโปร่งใสตอบได้ไหมตัวกลางของแสงล่ะนะอ่ะเราจะดูต่อไปเลยนะคะตัวกลางของแสงคือวัตถุที่กั้นทางเดินของแสง แล้วแสงสามารถเดินไปนะ ไปได้ทุกส่วนส่วนวัตถุทึบแสงคือนำมากั้นแล้วไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะคะนักเรียนฉะนั้นถ้าเราจะทบทวนต่อไปว่าตัวกลางโปร่งใสคือแสงผ่านได้หมดนะถ้าตัวกลางโปร่งแสงแสงผ่านได้บางส่วนตัวกลางทึบแสงหรือวัตถุทึบแสงแสงผ่านไม่ได้เลยนะคะดูต่อนะคะ เรามองเห็นต่างๆนะอยู่รอบตัวเรา เรามองเห็นได้เพราะต้องมีอะไรบ้างสามประการด้วยกันก็คือหนึ่งอะไรคะตา สองแสงสามวัตถุฉะนั้นเราต้องมีส่วนประกอบทั้งสามส่วนนี้เราจะเห็นสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนะตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไงล่ะนักเรียนอ่ะยกตัวอย่างให้ดูแก้วน้ำใสหรือไม่ใสเห็นน้ำชัดเจนใช่ไหมคะเราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส แสงผ่านได้หมดทุกส่วนนะคะต่อไปตัวกลางโปร่งแสงนะเคยเห็นไหมนะคะที่ครูบอกว่ากระจกห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ตัวกลางโปร่งแสงนะแสงผ่านได้บางส่วนพอเราเปิดไฟแล้วจะเห็นแค่เงาลางๆนะคะไม่เห็นชัดเจนนะคะต่อไปวัตถุทึบแสงแก้วนะแก้วน้ำเหมือนกันนะสีดำเป็นวัตถุทึบแสงไม่ใช่สีดำอย่างเดียวนะคะสีอะไรก็ได้อย่างเช่นกล่องอย่างเงี้ยนะเป็นวัตถุทึบแสงอ่ะทีนี้นักเรียนคะครูจะให้นักเรียนชมวิดีโอนะคะ ก่อนที่ไปรับชมวิดีโอนะคะนักเรียนเรามาดูก่อนนะคะการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแหล่งกำเนิดของแสงเนี่ยมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะก็คือแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจำได้ไหมมีอะไรบ้างหนึ่งอย่างน้อยนักเรียนต้องรู้จักเขาแล้วดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะสองอะไรคะ หิ่งห้อยนะคะนักเรียนเอาเอาแค่สองอย่างพอนะมนุษย์สร้างขึ้นนี้มีเยอะมากมายเลยนะคะหลอดไฟไฟฉายแม้กระทั่งกองไฟพวกนี้เป็นแหล่งที่ อ่าอะไรอ่ะมนุษย์สร้างขึ้นนะคะฉะนั้นแสงสมบัติของแสงเป็นยังไงสมบัติของแสงคือแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะแสงออกจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทุกทางอ่ะดูนะคะนักเรียนนะนักเรียนดูด้วยนะตรงนี้นักเรียนเห็นลูกศรเขาใช่ไหมคะลูกศรนะแสงจะเดินทางจากแหล่งกำเนิดตัวนี้ดวงไฟจะเป็นแหล่งกำเนิดของแสงนะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะนอกจากนี้เป็นไงออกกระจายออกเป็นวงกว้าง นะลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดของแสงนะคะ แสงเคลื่อนที่ในแนวตรงเลยนะคะนักเรียนแต่ถ้าไม่เป็นแนวตรง ถ้ามีตัวกั้นขวางทางเดินของแสงนะแสงก็จะเกิดการหักเหของแสงนะคะป สี่ ไม่มีเรียนนะคะหักเหของแสงแต่เดี๋ยวจะสอนให้ อ่านะอันนี้ก็พูดถึงนะแสงถ้าเราดวงตาเรามองไปเนี่ยนะแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงอยู่รอบๆตัวเราเลยนะแสงยิ่งไกลออกไปจะทำไมคะจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะ อ่าครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอรับชมวิดีโอดูก่อนนะคะเรื่องตัวกลางโปร่งใสนะคะตั้งใจดูนะคะ ชมได้เลยนะคะรับชมเลยนะคะ
การมองเห็นแสงผ่านวัตถุต่างๆ ตอนตัวกลางโปร่งใส จากในคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ทำความรู้จักกับประเภทของแหล่งกำเนิดแสงกันไปแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ในคาบนี้เจมจะพาเราไปรู้จักกับตัวกลางของแสงกันค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะน้องๆ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวรอช้าเลยค่ะ เรารีบไปพบกับเจมกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเราถึงยังสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้แม้ว่าจะมองผ่านแผ่นกระจกใส ในทางกลับกันหากเรามองวัตถุผ่านแผ่นไม้เราจะไม่เห็นอะไรเลย นี่ผมคิดหาคำตอบมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังคิดไม่ตกสักทีสงสัยว่าผมต้องไปขอความช่วยเหลือจากดอกเตอร์ปราดแล้วล่ะครับ ทำไมที่ห้องเก็บของถึงมืดขนาดนี้เนี่ย มืดตื้อแบบนี้แล้วจะหาสวิตช์เปิดไฟได้ไงล่ะเรา นี่ถ้ามีแสงอะไรสักนิดหน่อยก็คงดีหรอก อยากได้แสงเหรอหนู เดี๋ยวพี่จัดให้ อุ้ย อยู่ๆมีแสงสว่างมาจากไหนเนี่ย แล้วเมื่อกี้เสียงใครพูดน่ะ ทั้งแสงทั้งเสียงก็มาจากพี่นี่แหละน้องเอ๋ย เออเทียนไขพูดได้ ก็ต้องพูดได้สิ พี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของดอกเตอร์ปราบสุดอัจฉริยะนี่นา ว่าแต่หนูเป็นใครเนี่ย เออผมชื่อเจมส์ครับ ผมชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ วันนี้ก็จะมาหาด็อกเตอร์เพื่อถามอะไรนิดหน่อยครับ แล้วเจมส์อยากรู้อะไรล่ะ คือผมอยากรู้ว่าทำไมพอเรามองเห็นวัตถุต่างๆผ่านแผ่นกระจกใสได้ แต่พอมองวัตถุผ่านแผ่นไม้กลับไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โธ่เอ้ยคำถามนี้พี่ตอบได้สบายมากเลยล่ะ จริงเหรอครับ งั้นพี่ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ก่อนอื่นพี่ต้องถามก่อนว่าเจมส์เข้าใจหรือเปล่าว่าตัวกลางของแสงคืออะไร เออไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่มาขวางทางเดินของแสงไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าผมเอาแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้มาวางไว้หน้าพี่แบบนี้ก็จะเรียกได้ว่าแผ่นกระจกใสหรือแผ่นไม้คือตัวกลางของแสงใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วน้อง เก่งไม่เบาเลยนะเนี่ยเรา แต่ผลที่ได้จากการมองวัตถุผ่านแผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้มันไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนี่ครับ แล้วจะมาเรียกของทั้งสองอย่างว่าเป็นตัวกลางของแสงเหมือนกันได้ยังไง แผ่นกระจกใสกับแผ่นไม้เป็นตัวกลางของแสงก็จริง แต่มันเป็นตัวกลางของแสงที่ต่างชนิดกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงน่ะแบ่งออกเป็นตั้งสามประเภทเชียวนะ ซึ่งก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวกลางทึบแสง โอ้โห ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย พี่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับตัวกลางแต่ละชนิดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ สบายมาก สบายมาก ถ้าน้องอยากรู้ เดี๋ยวพี่จัดให้ เรามาเริ่มกันที่ตัวกลางโปร่งใสกันก่อนก็แล้วกันนะเจมส์ ตัวกลางของแสงที่จัดอยู่ในประเภทตัวกลางโปร่งใสได้เนี่ย จะต้องเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมด หรือเกือบทั้งหมดนะ อ๋อ เจมส์เข้าใจที่พี่อธิบายแล้วใช่ไหม <laughs> ที่จริงไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับพี่ช่วยยกตัวอย่างให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ได้สิแต่พี่ต้องขอไปเตรียมอุปกรณ์ช่วยสอนก่อนนะ เอาล่ะนี่คืออุปกรณ์ช่วยสอนของพี่ชุดแรกจะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นกระจกใสวางอยู่ข้างหน้า ส่วนชุดที่สองจะเป็นเทียนไขที่มีแผ่นไม้วางอยู่ข้างหน้าที่เจมส์ต้องทำก็คือไปยืนอยู่หน้าตัวกลางของแสงแล้วสังเกตแสงไฟจากเทียนไขดูนะ
ให้น้องๆ กดที่กล่องหมายเลขหนึ่งและกล่องหมายเลขสองเพื่อสังเกตแสงไฟจากเทียนไขได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างเจมส์ไหนบอกพี่สิว่าสังเกตเห็นอะไรบ้าง ถ้ามองผ่านแผ่นกระจกใสจะเห็นแสงจากเทียนได้ชัดแจ๋วเลยครับผิดกับตอนมองผ่านแผ่นไม้ที่ไม่เห็นแสงจากเทียนเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางของแสงประเภทตัวกลางโปร่งใสไงล่ะ คราวนี้เข้าใจหรือยังว่าตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไง เข้าใจแล้วครับเมื่อมองเทียนไขผ่านกระจกใส ผมจะมองเห็นแสงจากเทียนไขได้ชัดเจนเพราะแผ่นกระจกใสเป็นตัวกลางโปร่งใสที่มีสมบัติยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะสรุปได้ดีมากเลยเจมส์ แล้วตัวกลางของแสงประเภทอื่นๆล่ะครับเป็นยังไง ใจเย็นๆก่อนน้องขอพี่พักหายใจหายคอก่อนนะ เอาไว้คราวหน้าพี่จะมาเล่าเรื่องตัวกลางของแสงที่เหลือให้ฟังก็แล้วกัน เอาอย่างนั้นก็ได้ครับงั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่เทียนไขมากเลยนะครับที่ช่วยสอนให้ผมรู้จักกับตัวกลางของแสง
เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปกันก่อนดีกว่าค่ะ แสงที่ตกกระทบวัตถุจะผ่านวัตถุบางชนิดได้ เรียกวัตถุที่แสงผ่านได้ว่าตัวกลางของแสง การจำแนกตัวกลางของแสงทำได้จากการมองผ่านวัตถุไปยังแหล่งกำเนิดแสง ถ้ามองเห็นแหล่งกำเนิดแสงชัดเจน เรียกวัตถุนั้นว่าตัวกลางโปร่งใส เวลาของคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ว่าคราวหน้าพี่เทียนไขจะมาสอนเราเกี่ยวกับตัวกลางของแสงประเภทใดอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่านักเรียนรับชมวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมเรื่องตัวกลางโปร่งใสนะคะ อ่าครูจะสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะตัวกลางโปร่งใสคือตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดนะมีอะไรบ้างนะแก้วน้ำนะแก้วอันนี้หลอดไฟ นะแก้วน้ำใส่น้ำลงไปเราจะเห็นน้ำได้ชัดเจนแว่นตาแว่นตาเป็นตัวกลางโปร่งใสแล้วก็แว่นขยายนะคะนักเรียนฉะนั้นแว่นตาเนี่ยนักเรียนถ้าแว่นตากันแดดไม่ใช่ตัวกลางโปร่งใสนะคะเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะแสงผ่านได้บางส่วนนะคะอ่านักเรียนคะวันนี้นะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้อ่าฟังสักนิดนึงนักเรียนทุกคนไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะนักเรียนแล้วก็อ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยนะคะวันที่ยี่สิบสี่เราจะสอบกันนะคะอีกสัปดาห์เดียวนะคะทำงานให้เรียบร้อยทุกๆวิชาเลยนะคะนักเรียนนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะเป็นวันจันทร์นะคะอาจจะออนไซต์นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ